สวัสดีครับ ผมใจกฤษณะศรีสุนนท์พันธ์นะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านงัวบา ขออนุญาตแนะนำองค์กร จ้างงานผู้พิการนะครับสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านงัวบา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามนะครับมีหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบ 11 หมู่บ้านนะครับประชากรในเขตรับผิดชอบประมาณ 4,000 คนเศษๆนะครับ สำหรับ ผู้ดูแลผู้พิการคือผมเองนะครับจ่าเอกกฤษณะศรีสุนนท์พันธ์และมีลูกจ้างผู้พิการอยู่ในองค์กรของเราอยู่1คน ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเฉลิมฤทธิ์ พรหมจมร เป็นอายุ 38 ปี ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวโดยใช้รถเข็นวีลแชร์ครับ ผมได้รับโอกาสการจ้างงานปีนี้เป็นปีที่ 4 จากบริษัทไทยบาโก้จำกัดมหาชน ในตำแหน่งผู้ช่วย บริการคัดกรองและบันทึกข้อมูล หน้าที่รับผิดชอบก็คือช่วยสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการ อำนวยความสะดวกให้บริการแก่ผู้มาขอรับบริการในแต่ละวัน แล้วก็ช่วยสนับสนุน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลครับ การทำงานที่ผ่านมา รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจครับที่ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในส่วนใน การช่วยเหลือชุมชน และเป็นส่วนหนึ่งของรพสต.การดูแลสุขภาพ ผม ได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน แล้วก็ เป็นโครงการที่ดีครับ คือทำให้ตัวเอง มีวินัยในการออกกำลังกายกว่าปกติ ต่อไป การออม จากรายได้ ในแต่ละเดือน ก็หักมาออมแล้วก็ในตอนนี้ก็สืบเนื่องจากที่ปีที่ผ่านมาทำ เป็นทำอาชีพ ซึ่งผมได้ทำอาชีพเลี้ยงไก่พื้นบ้าน ในตอนนี้ก็คือ ในปีนี้ยังไม่ได้มีการ ขายหรือจำหน่าย เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ ทับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครับ ด้านการช่วยเหลือสังคมกับผม ได้ ร่วมกับพี่ๆทางชมรม ของผู้พิการของอำเภอ ในการ ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ เหมือนว่าลงเพื่อที่จะ ทราบว่าผู้พิการในเขตพื้นที่ต้องการอะไรยังไงเพื่อที่จะนำ เข้า ความให้ได้ความตามที่ผู้พิการต้องการได้หรือไม่ครับ เป้าหมายในการทำงาน ก็ ตั้งใจว่าจะ ทำงานช่วยหน่วยงาน ให้ทุกวันให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ อยากทำ ช่วยเหลือสังคม การที่ช่วยเหลือสังคมรู้สึกว่า ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็มีประโยชน์ ทำให้อยากเหมือนเรา อยากมีชีวิตต่อไปเพราะว่าตัวเองยังมีประโยชน์เพื่อช่วยแม้จะเป็นส่วนน้อยๆนะครับ
ครับ สำหรับ น้องผู้พิการที่ทำงานร่วมกับรพ.สต.บ้านงัวบาเนี่ยนะครับ มีจุดเด่นของเขาก็คือ เป็นคนมีทักษะในเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีในเรื่องของไอทีเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ สามารถช่วยงานในเรื่องของการบันทึกข้อมูล ในการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูล ในส่วนของสมาคมผู้พิการหรือชมรมผู้พิการของอำเภอวาปีปทุม ซึ่งเป็นความสามารถแล้วก็เป็นความ เป็นทักษะที่โดดเด่นของเขานะครับแล้วก็ จุดที่ต้องพัฒนาคือเรื่องของสุขภาพของผู้พิการเองซึ่งตอนนี้ผู้พิการเองเนี่ยจะมีสุขภาพค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ตามอัตภาพของ ผู้พิการนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเขาที่ในการทำงานในการปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มต้นในการปฏิบัติงานมาก็คือการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆแล้วก็ มีการใฝ่รู้นะครับ ใฝ่เรียนนะครับ ไปสมัครเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่สูงขึ้นเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เรื่องของผู้พิการที่เข้ามาช่วยงาน ในหน่วยงานของเราเนี่ยนะครับทำให้หน่วยงานของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพในการให้บริการเพราะว่าน้องเขาจะเป็นคนที่ช่วยคัดกรองนะครับช่วยจัดเก็บข้อมูลจัดเก็บแฟ้มประวัติจัดเก็บเวชระเบียนของผู้ป่วย ซึ่งจะทำให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อมูลก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วผู้พิการที่เข้ามารับบริการในหน่วยบริการของเราเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับความสะดวกแล้วก็สามารถให้บริการอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอนานนะครับ สำหรับในเรื่องของการแนวทางการพัฒนาของผู้พิการนะครับเราได้บรรจุ แผนพัฒนาบุคลากร บรรจุน้องผู้พิการเข้าไป ในแผนนะครับเพื่อพัฒนาในการพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานของเรานะครับ ซึ่งจะมีการส่งเข้าไปฝึกอบรมในบางโอกาสแล้วก็ให้โอกาสในการให้ ไปศึกษาต่อเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของเขานะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเมื่อเขาได้จบการศึกษาหรือว่า มีความสามารถในด้านต่างๆแล้วนะครับ ก็จะสามารถพัฒนาตัวเองในการทำงานและการปฏิบัติงาน เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท ไทยวาโก้จำกัดมหาชนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้โอกาสทั้งหน่วยงานแล้วก็ทั้งผู้พิการ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ให้สามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็สามารถช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แบ่งเบาภาระ ต่างๆ ที่อยู่ในหน่วยงานนะครับ ซึ่งตอนนี้นะหลังจากที่เราถ่ายโอนสังกัดมาจากองค์กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาสู่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ยนะครับทำให้บุคลากรของเราในเหลือน้อยนะครับ การที่มีน้องมาช่วยผู้พิการมาช่วยดูแลแล้วมาช่วยทำงานเนี่ยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ช่วยเติมเต็มในส่วนที่มันขาด ให้สามารถ ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ